สวัสดียามเช้ากับรูทีนเดิมๆของเรา วันนี้อากาศดีดีเลยทำให้มีใจ อยากเปิดสมุดไดอารี่ หยิบปากกาขึ้นมาขีดเขียนเพื่อบันทึกความทรงจำ ช่วงปลายมิถุนาที่ดอยช้าง ล้อหมุนช่วงสายของวันจันทร์ นานแล้วที่เราไม่ได้ออกมาตั้งแคมป์คนเดียว ก็เพราะชีวิตรูทีนมีเรื่องให้รับผิดชอบตั้งมากมาย มันเลยทำให้วันธรรมดาแบบวันเนี้ย วันที่ไม่ค่อยมีแบบแผนอะไร รู้สึกโล่งสบายมากๆ แอบมองไปเห็นพี่นักเดินทางพร้อมขาตั้งกล้องคู่ใจ ก็อดนึกถึงภาพตัวเองในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้เลย เจ้าธรรมชาติวิวเขื่อนกำลังโบกมือทักทายอยู่ไกลๆ เพื่อนธรรมชาติที่มองเท่าไหร่ก็รู้สึกสบายตาเบาใจได้ทุกครั้ง ถึงจุดหมายปลายทางตอนนี้ยังไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็ช่างมันบ้างก็ได้ เมื่อจิบกาแฟแล้วทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นเองแหละ
Head northwest.
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป มีเพียงเราเท่านั้นเป็นผู้กำหนดเส้นทางของเราเองเราแวะนั่งจิบกาแฟดอยช้างที่ดอยช้าง รสชาติสัมผัสถึงความ original ที่ความเหงาได้หอบพาเราออกจาก comfort zone มาถึงที่ ลองเปิด Google Map หาลานกางเต็นท์ใน area ใกล้ๆ เจออยู่ที่หนึ่งอยู่ซอยหลังร้านแค่สองกิโลเมตรเอง หยิบกาแฟคั่วหอมๆติดมือมาสักถุง เอาไว้จิบชงตอนแคมป์ไม่มีอะไรต้องกังวลเมื่อเราตัดสินใจได้เอง เมื่อเราได้ออกมาไกลจากบ้าน พอมองไปรอบตัว ไม่มีสิ่งใด แม้แต่ผู้คน นอกจากแสงจากโคมไฟน้อยๆ เสียงของธรรมชาติ ตัวเรา และความหิว เช้าตรู่ที่ตื่นมาพร้อมกับเสียงนก หลังจากที่ฝนตกหนักมาทั้งคืน ความฟินของการตั้งแคมป์หน้าฝน ก็คงจะเป็นวิวทะเลหมอกยามเช้าหน้าเต็นท์แบบนี้นี่แหละ หลงรักโมเมนต์มุมสงบแบบนี้จัง แต่ในเช้าตรู่บางวัน สายฝนก็แวะมาทักทายหยอกล้อเราบ้าง แต่สักพักฝนก็ซาแล้วจากไป ธรรมชาติที่ต้องเจอสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ในวันที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจ ก็ได้แต่บอกตัวเองว่า ฝนตกมันก็เย็นดีนะ ถ้าเราใส่ใจกับฝนทุกเม็ด ชีวิตก็คงเปียกปอนแย่เลย เพราะฝนคงไม่มีทางตกตลอดไปหรอก เมื่อเมฆดำจากไปทุกอย่างก็กลับมาสดชื่นอีกครั้ง ชีวิตก็เช่นกัน เรายังจำความรู้สึกเงียบสงบลึกๆนั้นได้เป็นอย่างดี จนบางทีก็อยากจะบันทึกความทรงจำเป็นรูปภาพเก็บไว้สักใบ และในวันที่ฟ้าหม่นฝนพรำแบบนี้ ความสดชื่นมักมาในรูปแบบข้าวต้มร้อนๆสักถ้วยชาร์จพลังเต็มที่มาสองคืนติดแล้ว ก่อน move ก็ขอขีดเขียนระบายสีจากรูปโพลารอยด์ที่ถ่ายไว้สักหน่อย กิจกรรมที่ช่วยให้เราผ่อนคลาย โฟกัส จดจ่ออยู่ที่ปลายดินสอและพู่กัน ผสมสีแล้วแต่ใจเราชอบ จากนั้นก็แค่ ละเลงศิลปะไม่มีถูกผิด มันทำให้เราได้ปลดปล่อยอิสระความเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง จนบางทีเราก็ยังไม่เชื่อตัวเองด้วยซ้ำว่าเราจะทำอะไรแบบนี้ได้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาอันนี้ออกก่อนนี่ฝนจะตก เสร็จแล้ว
เมฆฝนเริ่มตั้งเค้ามาทักทายกันอีกแล้ว มาพร้อมกับเด็กดอยน้อยๆสองคน
ไม่กลัวเลย เรียบร้อย โอ้โดนพี่แกล้งเหรอ กินข้าวยัง มาเดี๋ยวพี่ให้ค่าขนของ อ่ะร้อยหนึ่ง ไอเมา พี่เนียว ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน
ฤดูฝนอาจเพียงชั่วคราว แต่ก็ทำให้รู้สึกสดชื่นเมื่อได้คิดถึงมัน บันทึกความทรงจำฤดูฝนของคนเหงา เรายังคงเชื่อมั่นนะ ว่าชีวิตยังคงมีเรื่องราวดีๆที่รอคอยอยู่ข้างหน้าเสมอ ไว้เจอกันใหม่นะ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ทั้งหมดกี่คน คนเดียวเอง ค่ะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวว่าจะกางเต็นท์ก่อน
คือพรุ่งนี้พักนี้แล้ว
พักฟรีเลยเหรอ
พักนี้เลย
ทำไมใจดีจังอะ
เดี๋ยวเก็บ
โอ้สวย ขา
ผมผมขึ้นมานี่แทบทุกวันนะครับ